สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาวินฟาร์มครับผม มื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่หน้าหมองคือเก่าพี่น้อง กับบรรยากาศที่ฮ้อน ฮ้อนแห้ง มื้อนี้บาวินมาผู้เดียวครับ มาเฮ็ดเถียงนาเจ้าของ ที่บาวินว่าจะต่อ ให้เพิ่นเฮ็ดไอ้ จานหมองล่างถ้วยนะพี่น้อง วันนี้ บาวินเฮ็ดเสร็จแล้ว แต่ว่าบาวินบ่ได้ถ่ายให้ตอนเฮ็ดเนาะเพราะว่ามัน มันมาผู้เดียวเพราะมันบ่มี ขาตั้งกล้องอิหยังพร้อมสินะพี่น้อง ก็ สำหรับเถียงนาเนาะก็ถือว่า เสร็จ ตีว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แหละพี่น้อง อยู่เนี่ยอยู่ได้แล้วแต่ว่าอันที่ บาวินว่าเก้าสิบเนี่ยก็คืออีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ บาวินจะต่อไอ้ โรงจอดรถเนาะ เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วเหลือตั้งแต่ ต่อเอา เสาเอาหยังขึ้นไปแล้วก็ตีหลังคาตีหยังใส่ แค่นั้นแหละ สำหรับต่อไอ้นั่นแล้วแล้ว <coughs> ต่อหมองล่างถ้วย เหลือหยังติเหลือแต่ ไอ้หลังคาเนาะ หมองของโรงจอดรถกับ ประปา น้ำ ต่อขึ้นแทง แค่นั้นแหละพี่น้อง แล้วอีกภารกิจหนึ่งไม่ แม่เฒ่าบาวินบอกให้บาวินน่ะ เฮ็ด ห้องน้ำว่าซั่นเพิ่นว่า เฮ็ดเถียงนาแล้วเราก็ต้องเฮ็ดห้องน้ำเพิ่นว่า เวลาเข้าห้องน้ำหยังมันลำบากจังซี่นะ เลยอยาก เพิ่นว่าอยากให้บาวินเฮ็ดแต่บาวินก็ งานปูนเนี่ยบาวินบ่ถนัดเลย งานใหม่พอพอ พอทุบพอทูทูไทยๆไปได้นะงานใหม่เนาะ โอเคพี่น้องไปเบิ่งกันเลยว่าอัปเดตล่าสุดครับพิเถียงนา คันไผจะเอิ้นว่า ไอ้บ้านสวนก็ได้พี่น้อง เอาไปเป็น เอาไปเป็นแนวทางก็ได้พี่น้องบ่ต้องเอาไปแบบ เป็นตัวอย่างก็ได้หรือว่าไปอยากเป็นตัวอย่างก็บ่ว่ากันเนาะ เป็นเป็นแนวทางได้เป็นต้นแบบได้อย่างสินะบ่วินบ่ได้ห่วงบ่ได้หยังดอก อันนี้ก็บ่วินก็เบิ่งหลายๆคลิปเบิ่งหลายๆแบบ อยู่ใน Facebook แน่อยู่ใน YouTube แน่จังซี่ล่ะพี่น้องก็เลยมาดัดแปลงใส่เอง โอเคพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับผมไป อันนี้พี่น้อง เดี๋ยวท้ายเบิ่งด้านหน้าดีท้ายเบิ่งให้เบิ่งก่อน นี่เนาะ อันนี้ภาพล่าสุดเนาะ เสร็จไปแล้วเหรอพี่น้อง เห็นทุกคนเขามาปุ๊บเขาก็จะตีแต่ว่าเนี่ยมันติดตั้งแต่ เอาเสาเป็นต้น บักต้องอย่างเดียวคนว่า อันนี้ตอนตอนท้ายไปปุ๊บเขาคิดว่าตรงนี้เป็นเสามันโมแมนเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นกบกม่วง บาวินแค่ตัดปลายมันออกไปซื้อ อันนี้อันนี้พวกแก้วอันอันนี้ พ่อเรามาตีไว้ย่านหมาขึ้นแต่ว่าบาวินว่าจะแก้ไขอยู่ไอ้ ตีเย็นนั่นอยู่ กันหมา นี่เนาะ ประตูปิดก็จังสี่ก็จะประมาณนี้ อ่ะตัวนี้พวกแก้ว นี่ จะออกอยู่ โอเค พอขึ้นมาแล้วก็ ก็จะประมาณนี้พี่น้อง อันนี้ประตู ห้อง ว่ามีก็ เลื่อนออก ข้างในอาจจะหกแน่เพราะว่ามันยังไม่ได้เก็บของอยู่ อันนี้ก็ หน้าต่าง เอาพีเป็นหน้าต่างอยู่นึง ชิบไป อืม อันนี้ก็จะส่องเห็น วิว บะถึงนะไอ้ หน้าเจ้าของ อันนี้เออ อันนี้อาจจะเฮ็ดใหม่อยู่พี่น้อง เพราะว่ามัน มันห่างโพด มันห่างเห็นบ่ ช่องว่างระหว่างเนี่ยมันห่าง จะเห็นไหม แต่ประตูบ่ได้เห็นไหมดอก ประตูพลาดตั้งแต่หม่องจับ <coughs> ที่จริงหม่องจับบ่วิน น่าจะเฮ็ดไม่เฮ็ดอยู่หม้องนี้เนาะ เวลาเราเดือดนะ นะ เวลาเราเดือดปุ๊บอันนี้มันแคบโพดมันต้องอยู่หม้องนี้แล้วก็จะเฮ็ด ล็อกตรงนี้พอดี อันนี้ หน้าต่าง อืม โอเคนี่คือภาพรวมข้างบนพี่น้อง แล้วตรงนี้บ่าววินว่าจะเฮ็ด ไอ้ พวกเตาพวกหยังไว้นี่เนาะ แต่ว่าแม่ยายบอกว่ามัน เฮ็ดหม้องนี้มันย่านพื้นตรงนี้มันแคบโพดว่ะ เพิ่นจะให้ไปย้ายไปหม้องอื่น แต่บ่าววินบ่ย้ายดอกไว้นี่แหละ แต่อันที่บ่าววินอัปเดตก็คือ เฮ็ดใหม่ก็คือตัวนี้พี่น้องนี่ อันนี้ อันนี้คือเอาปีกไม้ที่เพิ่นเลื่อยเนี่ยพี่น้อง วินมาตอกมา อันนี้ได้ เฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดเสร็จมื้อนี้แหละพี่น้องก็เลย มาถ่ายให้ เพราะว่าบอกเมียบอกว่า มื้อนี้ บ่ได้เอาเข้ามานะจะมาเฮ็ด เสร็จแล้วก็จะกลับนะ ก็จะเฮ็ดบันไดขึ้นหม้องนี้พี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดบันไดขึ้นตรงนี้ แล้ว เฮ็ดบันไดขึ้นตรงนี้บ่ละปุ๊บ นี่นะ เฮ็ดบันไดขึ้นตรงนี้ปุ๊บบัดพอลงเฮาลงมาปุ๊บนี่เฮาก็ย่างมานี่ ทางย่างมา เฮ็ดห้องน้ำตรงนี้เนาะเพิ่นบอกให้เฮ็ดห้องน้ำตรงนี้ ตรงนี้คือคือห้องน้ำ เพิ่นว่า เพิ่นบอกเพิ่น ไอ้แนะนำแปลนให้อะนะ เพราะว่าตัวนี้บ่วินว่าจะว่าจะสำหรับล้างถ้วย แต่ก็จะบ่มุงหลังคาดอก บัดนี้ แม่เฒ่า แม่เฒ่าบอกว่าบ่มุงบ่ได้มันจะ ดอกมันก็แม่นอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่า ถ้าคันมุงบ่วินว่าย้านมันต่ำนะ มันต้องได้ต่อตัวนี้ต่อขึ้นไปนิดนึง อันนี้ก็ถือว่าแข็งแรงอยู่ ปีกใหม่มีแต่ปีกปีกใหญ่ๆเฮ็ด นี่ แค่มองประมาณนี้แล้วน้ำเนาะ น้ำบ่าววินว่าจะอันนี้ว่าจะ บ่เอาหมองนี้ จะต่อคอของใต้ดินตัวนี้จะบ่ให้โผล่ขึ้นมา ต่อใต้ดินขึ้นมาแล้วก็ เอาขึ้นทั้ง เอาขึ้นทั้งเถียงนาแล้วก็แยกไว้แถวของน้ำ ตรงนี้จะออก ที่แรกบ่าววินว่าจะเฮ็ด ไอ้เขาเรียกหยังเฮ็ด ลงลงจากรถนะเฮ็ดฝั่งนี้ แต่ฝั่งนี้มันก็ดีไงแต่ว่า มันบ่นั่นก็คือบ่าววินเฮ็ด เตาไฟอยู่ตรงนั้นเนาะลงจากรถอยู่นี่มันมันไกลกันบ่ได้ ก็เลย ปล่อยให้มันเป็นพื้นที่โล่งซะ แล้วตรงนี้บ่แน่อาจบ่าววินอาจจะเฮ็ด เฮ็ดไอ้เองก็หลังคายื่นออกมาว่า พอย้านฝนตกใส่บันได อย่างนี้นะ อันนี้คือ บริเวณด้านหลังพี่น้อง นี่ด้านหลัง แต่ก่อนเป็นเป็นป่าบักนัดพี่น้อง เราวินเคี้ยวออก เคี้ยวไปเลย อันนี้ด้านหลัง ไปตัว คันบ่ล้างถ้วยกะ ว่าจะนั่งเล่นก็ได้ยามมื้อแลงพอตะวันตกดินตกทางพุ่นเนาะ ทางพี่มาปุ๊บมันก็ฮ่มพอดีมันก็เห็น บรรยากาศ เห็นไอ้ทุ่งนา นี่ มันเห็นทุ่งนาเจ้าของพอดีตรงนี้ แต่ส่วนที่ บ่าววินว่าจะ ต่อเป็นโรงจอดรถก็คือฝั่งนี้พี่น้อง ฝั่งนี้ บ่าววินต่อออกทั้ง สองข้างเลยเอ้ยหน้า ซ้ายขวาแต่ด้านหลังบ่ออกนี่ตรงนี้ คือเคี้ยวกันละ นี่ เนี่ย ตรงนี้พี่น้อง ต่อออกมา เฮ็ดของลงจอดรถ อันนี้ของป้ากับของลุง ของลุงเพิ่น กกม่วงหัน ใจก็บ่อยากออกนะแต่ว่ามันคงบ่ออกบ่ออกบ่ได้ เพราะว่ารถไถเข้ามาปุ๊บยามมัน รถไถเขาน่าจะเข้าได้อยู่ แต่ว่าเอารถยนต์มาปุ๊บแล้วมัน มันแคบโพดต้องเอาตัดออก กกม่วง เอาไปตรงกกขาม แต่กกขามใจนี่อยากเอาออกอยู่เพราะว่า ใบมันนั่นเนาะ เพิ่นบอกว่าใบมันเข้มมันตกใส่สังกะสีแล้วสังกะสีมันจะสอด กกม่วงไอ้กกขามนะ ใบมันนะ ก็ ประมาณนี้พี่น้อง นี่ เถียงนานะเถียงนาบ่วิน กันเอื้อนว่าบ้านสวนก็ได้ ก็จะทำว่าบ้านสวนบ่วินก็จะมีหลังนี้กับหลังอยู่อัน อยู่สวนผลอยู่หม่องฟาร์มกบ ทางนั้น อันนี้โมเดิร์นอันนั้นนี่ทรงเอ ทรงเอเฟรมเนาะ อันนี้มันเป็นแบบ อันนั้นเด้อพี่น้องแบบ ไอ้ คันเป็นตัวอย่างตัวอย่างหยาบๆพี่น้องเพราะว่าอย่างที่เพราะว่า ไม่ ทุกอย่างที่เขาเจ้าเลื่อยมาปุ๊บบ่าววินบ่ได้ไป ใส่ออก เฮ็ดไปเลย เพราะว่าบ่มี บ่าววินบ่มีอัน เครื่องใส่พร้อมแล้วก็มันบ่มีไฟพร้อมเนาะได้เฮ็ดผู้เดียวพอมันลำบาก จักหน่อย ก็เลย เฮ็ดตามเขาเจ้าเลื่อยให้ตั้งแต่ก็เอาตามนั้นเลยนะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็จะมา รีวิว เถียงนานี่แหละ อัปเดตล่าสุดเลย จะประมาณนี้ นี่โซนข้างหน้า คันเฮ็ด บาวินนะคันบาวินว่าคันเฮ็ดแบบ คือของป่าอันบ่ล่ะอันนั้นป่าเราเฮ็ด หนึ่งมันสูง มันสูงพร้อมสอง บาวินบ่มัก ก็คือหนึ่งมันสูงมันสองมัน บ่มักสามมันเฮ็ดยากพร้อมนะเฮ็ดผู้เดียวมันเฮ็ดเฮ็ดลำบาก มัน มันสูงเราเวลาเรา ต่อเสาต่อหยังขึ้นไปปุ๊บอะมันต้องใช้คนจับคนหยังสิเนาะ อันนี้ก็ใช้คนตั้งเสา หลังจากนั้นก็ แค่ไอ้คือแค่นั้นได้ซื้อจับ แต่อันนั้นเนี่ยมัน มันสูงแล้วมันลำบาก ต้องเฮ็ดหลายคนถึงจะแล้ว เอาก็เลย เฮ็ดง่ายๆแบบเอาโมเดิร์นดีกว่า เฮ็ด เฮ็ดไว้พอได้อยู่พี่น้อง พอได้อยู่ ไปดำนาเกี่ยวข้าว แล้วก็กรีดยางนะ โอเคพี่น้องครับผมคลิปนี้ มาวินก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม มารีวิว บ้าบ้านสวนเถียงนานะพี่น้อง เต็มรูปเต็มอัปเดตแล้ว สามารถอยู่ได้แล้วนอนได้แล้วสินะ แล้วก็ อัปเดตเคสต่อเติม ด้านข้างด้านหยัง คันบ่ต่อบ่บ่ใส่ไอ้เขาเรียกหยังบ่ เฮ็ดหลังคาก็เจาะได้ มันก็บ่เสียหายเนาะแต่ว่า รถเฮามันก็จะถูกแดดถูกหยังซี้เนาะ แล้วก็ไม้เนาะ ไม้ปีกไม้นะยังหลาย ปีกไม้หลาย อันนี้เสา ที่ว่าก็นั่นน่ะบ่วินว่าจะไม่เฮ็ดเนี่ย เสางองๆแงงๆเนี่ย อันงอๆเนี่ยเราจะมาเฮ็ด โอเคพี่น้องคลิปนี้บ่าววินก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม คันไผเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ่าววินด้วยครับผม ฝากกดติดตามบ่าววินในช่องมาวินฟาร์มครับอยู่ใต้คลิปครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าววินขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ